อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูน่องไก่ทอดผัดพริกสด เนื้อไก่นุ่มๆหอมใบมะกรูด กินแล้วอร่อยติดใจ รสชาติจัดจ้าน เมนูยอดฮิตที่ทำง่าย เราไปเริ่มทำกันเลย นำกระเทียมมาหั่นซอย หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ นำพริกนำมาหั่นเฉียง นำใบมะกรูดมาฉีกเอาแกนกลางออก จากนั้นเรามาหมักไก่กันก่อนค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไป ตามด้วยแป้งทอดกรอบ จากนั้นขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย ขยำคลุกเคล้าอีกรอบ เสร็จแล้วหมักไว้พักหนึ่ง จากนั้นเรามาทอดไก่กันก่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่ไก่ที่เราหมักรวมไว้ก่อนหน้านี้ลงไป เราจะทอดไว้ไม่นานนะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่กันแล้วนะคะ สีเหลืองสวยงามเลยค่ะ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเรามาลงมือผัดกันค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไป จากนั้นเจียวให้หอม เจียวกระเทียมหอมแล้วใส่พริกป่นลงไป จากนั้นผัดให้เข้ากัน พักไว้สักครู่หนึ่ง อย่าพักนาน เดี๋ยวมันจะขมนะคะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย จากนั้นปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ตามด้วยซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย ใส่ซีอิ๊วหวานลงไป จากนั้นผัดส่วนผสมให้เข้ากัน ใช้เวลาเคี่ยวสักพักหนึ่งเพื่อให้น้ำเข้มข้น พอชิมรสชาติได้ที่แล้วใส่ไก่ที่เราทอดก่อนหน้านี้ลงไปค่ะ จากนั้นผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่พริกสดลงไป จากนั้นใส่ใบมะกรูด จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ปิดไฟ ตักใส่จานได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ กับเมนูน่องไก่ทอดผักพริกสด ลองทำตามกันดูนะ